ไปเก็บไข่เป็ดที่ตูดเป็ด
กิจกรรมต่อไปเป็นอะไรนะมิ
<laughs> เป็นกิจกรรมเก็บไข่เป็ดค่ะ แต่ว่าเขาจะให้เก็บจากตูดเป็ดเลยหรือเปล่าไปดูกัน
ว้าวไป
เลี้ยวซ้ายเลยครับ
นี่ไงก็ไปด้วยกันนี่ไง เก็บไข่เป็ดจากตูดไก่
ฮะ
ยอด
<laughs>
เพื่อเอาไปทำไข่เค็มไหม
เก็บไข่เป็ดจากตูดไก่น่ะนะ นอกจากเก็บไข่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เฉยๆนะ ต้องเอาไปทำไข่เค็มแล้วเอากลับบ้านด้วย
ว้าว
คือที่นี่กิจกรรมทุกอันเขาค่อนข้างจะคุ้มค่ะ พอเราเก็บขึ้นมาแล้วเราได้กลับบ้านทั้งหมดเลย
ใช่ได้ใช้หมดเลยโอเคน่าจะเป็นสถานีนี้ ไป ในนี้เหรอครับ โอเค
อ๋อ ก็คือ เป็ดคลอดไข่ไว้แล้ว
ได้เขาเอาไข่เป็ดมาไว้ในนี้แล้วโอเค อาดาจับเบาๆนะลูกนะ
เก็บได้กี่ลูกอะคะ
ตะกร้าละ10 ฟองนับเลยมา
อ๋อ ตะกร้าละ10 ฟองค่ะ อ่ะ 2 7เลย
สองแล้วอ่ะ
โอ้ยเบาๆดิ
สามไป เบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆไข่จะแตกอะเนี่ย
เบาๆเบาๆวาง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 
ต้องวางนะ
วางลูกวาง
5
อุ้ยแค่ 10 พอลูก
5 แล้วอีก 6เบาๆเบาๆ เอาอีก เอาอีก ไป อันไหนมีอีก
ทางนี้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 
6แล้วเร็ว6แล้ว เบาๆนะ เบาๆนะ 7อะไรอีก
ไปเสร็จแล้วดูลอง
เบาๆเบาๆ
นี้
8 8แล้วอ่ะ9 9เบาๆเบาๆโอ้ย9แล้วนะ 10ครบแล้วลูก
โอเค
โอ้ย ไข่แตก
พอแล้ว
ถือเบาๆนะถือเบาๆนะประคองดีๆนะ โอ้โห ช้าๆช้าๆเออ <laughs> ล้างไข่มาล้างไข่ก่อน เบาๆนะลูก ไปนั่งรอไปนั่งรอ
โอเคครับ เรียบร้อยของอาดัม
อาดามเขียนชื่อก่อนลูก
โอเค
เราไม่เขียนสลับกันอ่ะ
8 ครับ
12
2 2 5 6 1 เย้ เสร็จแล้วของอาดัม
วิธีการนะคะก็คือเอาไข่ที่ล้างเสร็จแล้วลงไปในดินสอพองที่ผสมกับน้ำใบเตยเพื่อจะทำให้มันมีรสชาติและหลังจากนั้นก็เอาแกลบขี้เถ้ามาทับอีกที มาเริ่มกันค่ะ ใส่ลงไปเลยลูก
ไปเลยครับ ครับ
เนี่ยเหรอคะ อาดำหยิบถุงมาให้มามี
อ่ะ ไปต่อไปดึงไหม ใส่นั้นก่อน ใช่
อันดาครบยังเหรอลูก
ผลงานของคุณอันดา นี่มันไข่หรือกองขี้หรืออะไรเนี่ย ฮะ
เฮ้ยมันอาจจะอร่อย
ดำถือดำถือ
อันนี้ให้อาหารสัตว์อาดัมอย่ากินเองนะลูก จุ่มลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวปลามันจะมาดูดเอง ค่าซื้ออาหารปลานะคะ คุณผู้ชมก็ขวดละ30 ถ้าเขาซื้อเป็นคูปองก็4ใบร้อยค่ะ4ใบร้อยก็ เนี่ยเอามาแลกเนาะ
เรากำลังจะทำอะไรครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ส่วนผสมในการทำไอศกรีมนมมูล่านมควายวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด
ค่ะ
4 อย่างด้วยกันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ไข่ไก่ 1 ฟอง
ค่ะ
ครีมนมมูล่า
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ เป็นตัวนมมูล่านมควายที่เราไปป้อนกันมาเมื่อกี้นี่เอง ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คือ 2 ส่วนผสมที่เราจะใช้นะคะ
ค่ะ
เป็นตัวน้ำตาลทรายกับไข่ไก่นะคะ ให้น้องๆเทลงไปในโถได้เลยค่ะ
อ่ะมามี
เทลงไปเลย
น้ำตาลเทให้หมด
เทให้หมดเลย
แล้วก็ตีเหรอะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตีนะคะ ให้ไข่ไก่ขึ้นฟู แล้วก็ให้น้ำตาลทรายละลายด้วยจ้ะ ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ไข่ขึ้นฟูแล้วเนาะ เราจะมาใส่ส่วนผสม
ใส่ผสมอะไรคะ
ค่ะ ใส่ส่วนผสมต่อไปคือตัวครีมนมมูล่านะคะ กับตัวนมควายค่ะ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลูกอ่ะได้แล้วลูกอ่ะใส่
เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน
คนเองอันนี้คนง่ายๆใช่
โอเค
เอาละ โอเค ลอง ไม่ต้องเอามือบังคับไว้ไม่ให้มันเปียก
เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหอมให้ไอศกรีมลูกนี้ด้วยกลิ่นวานิลานะคะ
ว้าวทอดไข่ได้กินวานิลาเลย
เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเพิ่งเดี๋ยวมันเยอะไป
เริ่มหอม อุปกรณ์ที่เราจะทำให้มันเป็นตัวไอศกรีมเนี่ยก็คือตัวน้ำแข็งกับเกลือนะคะ
ค่ะ
น้ำแข็งกับเกลือครับ
ใช่ค่ะ เราจะเอากระมังที่เราตีส่วนผสมเมื่อกี้นี้นะคะ วางลงบนน้ำแข็งนะคะ
อ่ายก
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ เสร็จแล้วก็กดให้มันเป็นร่องๆ โอเค เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนนะคะ เราจะเอาตัวช้อน ตัวไม้ตีไข่เราดึงออกเลย เราไม่ใช้แล้วตัวนี้
นี่ไม่ใช่หรอก
เราจะใช้เป็นช้อนนะคะ วิธีการก็คือ มือนึงนะคะ จะต้องหมุนกระมังด้วยแบบนี้ และอีกมือนึงจะต้องคนไปด้วย
เออ
หมุนไปด้วย
โอเค
คนไปด้วย แล้วหมุนไปด้วยแบบนี้
อ๋อแล้วมันจะแข็งเองใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวมันจะเซตตัวขึ้นมาเองอะค่ะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ชิมนี่ชิมนี้
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม ว้าว อดัมดำมาทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ทำพิซซ่า
ไม่ครับทำอะไรครับดำ มาทำอะไร
ทำอะไรทำพิซอะไร
เย้
และสำหรับฐานนี้นะคะก็เป็นทำพิซซ่านั่นเองค่ะก็เด็กๆก็จะได้ทำพิซซ่าแล้วก็เอากลับบ้านไปทานด้วย
ครับผม
วิธีทำ
เราต้องมีผู้สาธิตหนึ่งท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่มานี้ได้เลยมานี้ได้เลยพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อต่ายค่ะ
พี่ตายนะครับสวัสดีพี่
ใช
ทุกคนสวัส่ดีพี่ตายก่อนครับสวัสดีครับก่อนครับสวัสดี
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีดี
ับ
เราเริ่มจากอะไรก่อนครับทำพิซซ่า
ก่อนอื่นนะต้องเริ่มจากมือเลอะแป้งก่อน
ครับ
แบมือมา
เอาแบมือทาแป้งก่อน
แบมือมาเปิ๊บเอามือถูกัน เอามือถูกัน
อาถู
ระวังปิว ให้มือเลอะแป้ง ปึ๊บเสร็จแล้วแกะแป้งโดที่อยู่ในถุงนะคะนี่คือแป้งโด
กลิ่นเหมือนข้าวแป้งหมัก
ยีสต์ค่ะ
ปั้นเลยกลมๆพี่นาทำกลมๆปั้นลงกลมๆ
ว้าว ล้างมือไปลูกไป ไปรอหม่อมมัมกันดีกว่า
จับได้ร้อนร้อนร้อนนี่ของอาจารย์อยู่นี่ เย้
ดูทำหน้า สุดยอดไหม
ไหนของอันดาอยู่ไหน
นี่
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ว้าว
อดัมอร่อยไหมอดัมทำเองใช่ไหมครับ
ก่อนดีนะ
มา
สถานีนี้ครับกิจกรรมดำนาปลูกข้าว
กิจกรรมดำนาปลูกข้าว ฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเที่ยวนะคะ ก็ต้องมีชุดมาเปลี่ยนนิดนึง
ใช่
ก็รองเท้าก็ใส่สบายๆ แล้วก็กางเกงที่สามารถเลอะได้
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์ให้เด็กๆได้เล่นน้ำเล่นโคลนได้รู้จักโคลน
ได้ นี่ให้รู้จักวิถีชีวิตของชาวบ้านเกษตรกรเกษตรกรรมชาวนาจริงๆนะครับ เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้ก็ห่างเหินจากบรรยากาศสิ่งเหล่านี้บางคนแทบจะไม่เคยรู้จักหรือได้จับสัมผัสเลยด้วยซ้ำ
ใช่ อย่างเช่นเราสองคน
ก็ไม่เคยนะ
อย่าง อันดากับอดัมเนี่ย อย่างอดัมอ่ะไม่ค่อยได้จับโคลน ไม่ค่อยได้จับดิน แต่อดัมเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมเยอะกว่า ฉะนั้นวันนี้อันดากับอดัมจะมาดูซิว่าอดัมจะเป็นยังไง เล่นไหมลูก อดัมเล่นไหมอันเนี้ย
เล่นป่ะ
เล่นจริงๆนะ
ถอดกางเกงแล้วใส่กางเกงในมาป่ะ
เฮ้ย แน่ใจเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ากิจกรรมนี้เริ่มเขามีอะไรให้ทำ
ไม่ต้องออกมา
เอ้ยไม่ต้องโชว์
ไม่ไหว
โอ้โห
ไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
โอเค
ลงไหมอ่ะ บอกกล้องดิ
นำลงเหรอ ยงไง นำยงว่า เอาถอดชุดเลยครับถอดเลยอ่ะ
ไปได้นำลุงไปหน่อยปะนำลุงแบบเดินนำหน่อย อ๋อแปลงนี้อันนี้อ๋ออยู่นี่เองลูก แค่นี้เรา
พี่ดาสู้ๆนะ
ใช่
สุดยอด ทำได้ไหม เย้ทำแล้ว
โอเคเสร็จแล้วหนูเอามือข้างถนัดนะครับหยิบมาหนึ่งต้นสองต้นก็ได้นะครับจับบริเวณรากมันเลย
ดึงเลยลูก
ดึงออกมาเลยจับแบบนี้นะครับจับข้างๆแล้วก็ดึงออกมา
อะไรนะ เก่งมากลงมาเลยลูกไม่ต้องกลัวพ่ออยู่
แล้วก็หันหน้า
พ่อให้เดิน
ไปทางนั้น ก็ถอยหลังนะครับ โอเคปักลงไปเลย
เฮ้ย นี่ดูพี่ดาวแล้ว พี่ดาโซ่โซ่ พี่ดาโซ่โซ่ ไหน